เรื่องจริงเปิดใจ
ครั้งนี้เรามาร่วมเล่าประสบการณ์ตรงของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของโรคภัยตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะ เราไปทำความรู้จักกับเธอเบื้องต้นกันก่อนเลยค่ะ
ชื่อโชติกาสิมมาค่ะ
ค่ะชื่อเล่นชื่อ
ชื่อเล่นชื่อยุเลยค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
ทีนี้ที่คุณยุบอกว่าไม่สบาย ป่วยเป็นอะไรคะ
ป่วยเป็น เอส แอล อี ค่ะ เอส แอล อี เป็นลูปัสค่ะ
อืม มีภาวะของไต
ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้ว เอส แอล อี นี่เป็นมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
เป็นตั้งแต่ สิบหก ปีค่ะ
จนถึงวันนี้เธอต้องอยู่กับโรค เอส แอล อี มาแล้วกว่า สิบสอง ปีค่ะ ทำให้การใช้ชีวิตอยู่ในความเสี่ยงตลอดเวลา ต้องดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นจากคนปกติหลายเท่าตัวค่ะ แล้วคุณยุเป็นโรคนี้ได้อย่างไร มีจุดสังเกตตัวเองอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
อ๋อ ตอนนั้นก็คือมันมีอาการบวมอะค่ะ ตอนนั้นกินขนมจีนค่ะ
อืม
กินเพื่อที่จะลดความอ้วน คราวนี้มันก็บวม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  คราวนี้ตอนกลางคืนก็เลยมากินมะขามกับ เขาเรียกว่าปลาปลาจ่อม
ค่ะ
<laughs> ตื่นตอนเช้ามาก็บวม บวมเหมือนลูกโป่งเลย บวมมาก
หน้าเหรอคะใหญ่ขนาดไหนลองลองเอามือกัด
ใหญ่มาก
อืม
<laughs> ใหญ่ค่ะ
ตกใจไหมตอนนั้น
ก็ตื่นมาก็ตกใจแล้วมันก็เป็นไข้ด้วย หนาวสั่นก็เดินไม่ได้
อืม ค่ะ
ก็เลยมันก็ฉี่ไม่ออกด้วย
ค่ะ
<laughs> ก็เลยก็เลยพาแม่ก็เลยพาไปหาหมอ เขาก็เลยบอกว่าเป็นเป็นสภาวะไตวายเฉียบพลัน ถ้ารักษาโรคนี้มันค่อนข้างใช้เงินเยอะเพราะว่าต้องฟอกไตอาทิตย์ละครั้ง
อืม
คราวนี้แม่ก็เลยพาไปรักษาอยู่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น คุณหมอก็เลยบอกว่าเป็น
อืม
เอส แอล อี เป็นลูปัสเฉยๆไม่ได้เป็นไตวาย
คือเป็น เอส แอล อี แล้วก็มีอาการของไต
ใช่ค่ะ มีอาการของไตเพิ่มขึ้นมา
อืม
คือมันไปทำลายระบบคุ้มคุ้มกันภายในอะค่ะ
ค่ะ แล้วคุณหมอได้บอกไหมว่าเราเป็น เอส แอล อี เพราะอะไร
คุณหมอบอกว่ามันมีอยู่สองสาเหตุคือไม่กรรมพันธุ์ก็ติดจากสภาวะสิ่งแวดล้อมอะค่ะ กรณีของหนูคือเหมือนกับว่ามาจากสภาวะสิ่งแวดล้อมจากฝุ่นละอองจาก เกสรดอกไม้ก็ได้
อืม
มาได้หลายสาเหตุอะค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามาจากตัวไหนอะค่ะ
อืมหรือว่าเป็นโรคน่ากลัวไหม
ก็น่ากลัวมากเลยค่ะ เพราะว่าโดนฝนก็ไม่ได้ โดนร้อนจัด โดนแสงแดดเยอะๆก็ไม่ได้ นอนน้อยก็ไม่ได้
อืม
<laughs> แล้วไปเดินตลาดก็ไม่ได้ เจอคนเยอะๆก็ไม่ได้ เราต้องมีผ้าปิดจมูก
ตลอด
ตลอดเวลา
คือเหมือนเรารับเชื้อได้ง่าย
ใช่ ก็ถ้าถ้าถ้ามีลูกลูกโอกาสเป็น ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
อื
จาก
ม
ติดถ้าติดจากแม่ เพราะว่าหนูก็เคยมี พอตั้งครรภ์แล้วโรคกำเริบพอดี ก็เลยต้องยุติการตั้งครรภ์
อืม
ตอนนั้นคือโรคสงบแล้วค่ะ โรคสงบแล้ว
อืม
คราวนี้พอตั้งครรภ์แล้ว มันทำให้โรคกำเริบขึ้นมาได้อะค่ะ
อ๋อ เป็นผลพวงทำให้เหมือนแบบพอเราท้องปุ๊บ
ใช่ ไปกระตุ้นให้เชื้อมันทำงาน หมอเขาบอกให้เลือกสองทางคือ จะเลือกลูกหรือว่าเลือกแม่ ก็เลยแฟนหนูก็เลยบอกว่าเลือกแม่เพราะว่าแม่มีโอกาสที่จะท้องใหม่อีก
อืม ที่คุณหมอบอกว่าเป็นลูปัส อธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ คืออะไรคะ
ลูปัสนี่คือภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วก็ทำลาย ร่างกายของตัวเองอะค่ะคือเข้าไปทำลายทำลายข้างในค่ะ
อืม อืม
มีอยู่สองอย่างก็คือมันจะออกข้างนอกกับเข้าข้างในแต่ของหนูมันเข้าข้างในคือไปทำลายไตค่ะ
อืมคือมันสามารถไปทำลายส่วนไหนก็ได้แต่ของเรามันไปทำลายที่ไต
ใช่ค่ะ มันทำได้ทุกอย่างทั้งหัวใจทั้งไตทั้งปอดทั้งตับแต่ของหนูเผอิญไปที่ไตอะค่ะ
อืม ค่ะแล้วอาการที่เกิดขึ้นกับที่ไต มันแสดงออกภายนอกยังไงบ้างคะ
ก็คือมีอาการบวม
อืม
บวมแล้วก็ปัสสาวะไม่ออกแล้วเป็นไข้ง่ายอะค่ะ
อืม
มันจะเกี่ยวกับการคุมอาหารด้วยอะค่ะถ้าเรากินอาหารอะไรที่มัน
อืม
ผิดหรือว่าเค็มเกินไปมันก็จะทำให้บวม
อืม
เราก็จะหยุดสิ่งของเหล่านั้นแล้วก็กินยาสเตียรอยด์เขาเรียกว่าเพนิซิลลินเพื่อขับ
อืม
ออกมันก็จะยุบลงค่ะ
โอเคคุณหมอได้บอกไหมว่าการที่เรากินยามากๆมันจะไปเป็นอะไรกับร่างกาย
ก็บอกค่ะ
เขาบอกว่ายังไงคะ
กระดูกพรุนแล้วก็กินเยอะๆทำให้ภูมิต้านทานโรคไม่มี
อืม อืมแต่เราก็จำเป็นต้องกิน
ใช่แล้วก็ทำให้ตาเป็นต้อกระจกต้อลมได้เพราะว่าผลพวงจาก ยาสเตียรอยด์ค่ะ
อืม
เรื่องจริงเปิดใจ
ผมดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเป็นประจำครับ
ผมก็ดื่มเจนี่ฟู้ดเหมือนกันครับ
เจนีฟู้ดผลิตภัณฑ์ที่ผู้มีประสบการณ์มั่นใจ
เรื่องจริงเปิดใจ
การทานยาเพื่อรักษาอาการ เอส แอล อี ของคุณยุนั้นต้องทานยาหลายประเภทค่ะ เพื่อควบคุมโรคไม่ให้กำเริบ คุณยุเคยอาการหนักถึงขั้นไม่อยากมีชีวิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปฟังจากคุณยุกันเลยค่ะ เราเคยเจอจุดสูงสุดของการเป็นโรคของเราไหมคะ
คือก็คือตัวบวมค่ะตัวบวมแบบเดินไม่ได้เลยค่ะ
อืม ตอนนั้นเราไปทำอะไรมา
ก็ตอนนั้นก็คือกินยาสมุนไพร
เราไปดูมาจากไหนเรา
ก็ไปฟังจากวิทยุคราวนี้ก็ไปกินพอตื่นเช้ามาก็ตัวบวมเดินไม่ได้
อืม แขนขาบวมหมดเลยนะคะบวมบวมประมาณไหนลองลองแบบ
บวมหมดเลยค่ะ บวมบวมประมาณนี้แหละค่ะบวมมาก
คือมือมันอูมขึ้นมาเท่าหนึ่ง
อูม แล้วท้องก็ใหญ่เหมือนท้องเก้าเดือน
ในคืนเดียว คืนเดียวใช่ไหมที่มันแล้วเรานอนหลับไหมอะตอนเราหลับเรารู้สึก
ใช่ ตอนหลับตื่นพอตื่นเช้ามาก็ตกใจ
แสดงว่าตอนเราหลับเราไม่รู้ตัวเลยว่ามันค่อยๆบวมค่อยๆบวม
ไม่รู้พอตื่นมาแฟนหนูก็ยังตกใจเลยเอ้าทำไมเป็นแป๊บเดียว
อืมเราตกใจไหมตอนนั้น
ตกใจก็ร้องไห้ ก็เดินก็นอนอยู่กับที่ประมาณสามเดือนเพราะว่าตอนหนูไปหาหมอหมอก็ทำทุกวิถีทางที่จะให้หนูยุบแต่มันก็ไม่ยุบ
ค่ะ
ฉีดยาเท่า ตรงขาสองข้าง
อืม
ปล่อยยาเคมีปล่อยอะไรทุกอย่างเอาน้ำออกจากท้องเจาะท้องเอาน้ำออกประมาณเกือบสิบกิโล ก็ไม่ยุบน้ำก็เกิดขึ้นมาใหม่
อืม เราได้เติมไหมหรือเราดื่มน้ำ
ไม่ได้เติมเพราะเขาจำกัดน้ำให้กินพอตอนไปนอนโรงพยาบาล
อืม น้ำสมุนไพรที่กินไปคุณหมอได้บอกไหมคะว่ามันเป็นมีอะไรทำไมเราทำให้ตัวบวม
อ๋อเขาบอกว่ามันมีสารสเตียรอยด์
อืม
เยอะ มันทำให้ตัวบวมได้ตอนแรกก็แม่พาไปหาหมอชาวบ้าน
ค่ะ
หมอสมุนไพร
อืม
ใช้ยาฝนกินแล้วมันก็ยุบประมาณเดือนหนึ่งก็ยุบ
ยุบลงเยอะไหม
เยอะเป็นปกติ <laughs> ยุบยุบลงแต่ว่าไตทำงานหนักขึ้นมันเหมือนกับว่ามันไปเร่งให้ระบบปัสสาวะมันทำงาน
ดีใจไหม ค่ะ
เร็วขึ้นตัวยุบแต่ว่าไตมันแย่
ขับปัสสาวะออกมาแต่ไตแย่ทำงานหนักขึ้นอีก
มันทำงานหนักกว่าเดิมก็เลยหยุดกิน
ค่ะ
แต่อาการของคุณยุเองก็ยังไม่คงที่ค่ะ คุณยุจึงเริ่มมองหาทางเลือกอื่นๆ เข้ามาดูแลตัวเองเพิ่มเติมค่ะ ในช่วงนั้นคุณยุได้รู้จักกับศาสตร์การแพทย์ทางเลือกด้านเอนไซม์บำบัด ศาสตร์ที่มาจากธรรมชาติ หลังจากนั้นสุขภาพของคุณยุจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตอนตอนครั้งแรกก็รู้สึกกระวนกระวายอยู่เพราะว่าหนึ่งมันทำให้หนูปวดหัวเยอะขึ้น
อืม
แล้วขาหนูก็จะบวม
ตอนกินแรกๆเลยเหรอคะ
ใช่ ขาหนูก็จะบวมเยอะเพราะหนูยืนทำงานแล้วหนูก็จะง่วงนอนตลอดเวลา
อืม ค่ะ อืม
คราวนี้ก็เลยโทรไปถามเขาก็เลยบอกว่าเป็นอาการข้างเคียงของเอนไซม์ที่ ทานไปครั้งแรก
เรากินไปแรกๆเราเป็นอย่างนั้นนานไหม
ก็เลย ประมาณประมาณสองสามอาทิตย์
อืม
ก็เริ่มเริ่มปรับตัวได้
แล้วมันยุบไหมคะอาการปวดหัวอาการง่วงนอนอาการขาบวม
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือเหมือนกับว่าจากที่ตัวหนูคนแบบมันไม่ค่อยสบายตัวใช่ไหมคะมันจะมีอาการปวดหัว
อืม
ปวด ตรงเข่าปวดตามร่างกายอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าตัวบวมๆตลอดเวลาฉี่ก็ไม่ค่อยออกใช่ไหมคะมันก็แบบคลายขึ้นมันเหมือนกับสบายตัวขึ้นนิดนึง
อืม อืม อืม
แล้วมันก็เรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนคนปกติเนาะ
ค่ะไอ้ที่ไม่สบายบ่อยๆที่บอกว่าถ้าไปไหนไม่สบายบ่อยๆโดนแดดโดนอะไรตอนนี้มันมันพอเราพอจะเดินตากแดดหรืออะไรอย่างนี้ได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่าหนูไปเดินตลาดหนูก็ไม่เคยปิด ปิดจมูกแล้วหนูโดนฝนหนูก็เปียกฝนหนูมาหนูก็ทานเอนไซม์
อืม อืม
มันก็จะไม่มีอาการ
อืม
คือรีบอาบน้ำเป่าผมนี่คือทานเอนไซม์อุ่นๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ดีขึ้นตรงหนึ่งค่าไตมันก็ลดลง
อืมจากเท่าไหร่
จากก็แต่ก่อนที่พูดว่าจาก สามใช่ไหมคะอืมแล้วมากินเอนไซม์ตอนนี้ก็เหลือ
อืม
เหลือเป็น หนึ่งจุดแปด ลดลงมาใกล้จะปกติ
ค่ะปกติอยู่ที่เท่าไหร่นะ
หนึ่ง ศูนย์จุดห้าถึง หนึ่งจุดห้าค่ะ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจมากค่ะ
อืม
คิดว่า แต่ก่อนเคยหมดหวังว่าอุ๊ย ชีวิตจะเป็นยังไงยังเด็กอยู่ต้องตายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะมันไม่มีแรงที่จะทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
คิดมาก
อืม
คราวนี้พอได้กินแล้วรู้สึกว่าเหมือนตัวเองยังอยู่ได้อีกนานแล้วก็บอกว่ายังมีแรงทำงาน
อืม ค่ะ
สบายใจเยอะมาก
เราขอแสดงความยินดีกับคุณยุมากๆนะคะ ที่ร่างกายตอนนี้แข็งแรงขึ้นจากเดิมอย่างมาก ทำให้คุณยุเองใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น และทางรายการขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่มีปัญหาสุขภาพอีกหลายๆท่านด้วยค่ะ ขอให้ทุกท่านสู้อย่างมีความหวัง แล้วเรื่องราวร้ายๆจะผ่านไปค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกๆคำขอบคุณที่มอบให้กับเจนีฟู้ด
เราจะขอมอบแต่สิ่งดีๆตอบแทนให้กับทุกท่านตลอดไป